ขอถามอะไรหน่อยสิ เคยกลับมาบ้านแล้วส่องกระจกดูไหม สภาพตัวเองที่ต้องเผชิญโลกมาในแต่ละวันน่ะ ดูที่ใบหน้าสิ ลองมองที่กระจกตอนนี้ก็ได้ ใบหน้านั่นน่ะ มันยังยิ้มไหวอยู่หรือเปล่า เคยถามตัวเองไหม ว่ายังไหวไหม เหนื่อยหรือเปล่า เคยให้กำลังใจกับตัวเองบ้างไหม คนเดียวในโลกที่ให้กำลังใจนายได้ มีแค่ตัวนายเองนะ อย่าปล่อยให้ลมปากคนอื่นมาบั่นทอนจิตใจล่ะ ถ้าไม่มีอะไร ก็ดีไป แต่ถ้าเจอเรื่องร้ายๆอะไรมาแล้วก็ ระบายออกมาสิ ระบายออกมาให้หมดเลย ไม่ต้องเก็บมันเอาไว้ พอเก็บไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ มันมีแต่จะทำร้ายตัวนายเอง ลองยิ้มดูสิ ยังยิ้มไหวไหมตอนนี้น่ะ รอยยิ้มนั่น ได้ยิ้มออกมาจากใจจริงๆหรือเปล่า แล้ววันนี้ทั้งวันล่ะ ทุกอย่างที่เราได้ยิ้มได้หัวเราะกับมัน เรามีความสุขกับมันจริงๆใช่ไหม บอกตัวเองสิ ว่าตอนนี้น่ะ เรายังยิ้มให้ตัวเองได้อยู่หรือเปล่า มีความสุขจริงๆใช่ไหม